สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน
นึกว่าแม่ชีกาหลงจะเล่าเรื่องไปอินเดียที่ไปสวดมนต์ที่เวทีองค์ทะไลลามะเป็น
สวนชวนให้ใจชื่นบาน
keynote speaker
เราสุขสำราญ
ยังเล่าไม่จบ เดี๋ยวแม่เล่าต่อ
ชมสวนงาม
ค่ะ เล่าต่อจากแม่ชีกาหลงนิดนึงว่าคณะแม่ชีในเสถียรธรรมสถานได้รับโอกาสในการที่จะไป อนุโมทนาหรือแสดงมุทิตาจิตต่อการที่จะมอบพุทธคยาให้เป็น มรดกโลกแล้วก็เขาเห็นพวกเราทำงานกันหนักจึงเชิญคนที่ทำงานเนี่ยไป ร่วมสวดมนต์กับรามะทิเบตแล้วก็พระจากศรีลังกาบนเวทีที่องค์ทะไลลามะจะต้องขึ้นไปเป็น keynote speaker สำหรับการ ฟื้นฟู ศาสนธรรม ในแผ่นดินที่มีศาสนสถาน คือสังเวชนียสถานเนี่ย ในอินเดียเนี่ยมันเหลือแต่ศาสนสถาน เขาก็ต้องการให้การกลับมาฟื้นฟูศาสนธรรมก็คือคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าในประเทศอินเดียเนี่ยเป็นที่ยอมรับซึ่งถือเป็นข่าวดีเพราะเวลาที่เราไปอินเดียเนี่ยเราก็เหมือนไปสลดใจกับสิ่งที่มันเคยรุ่งเรือง เช่นว่าที่นาลันทาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มากในโลกนี้ปัจจุบันนี้มีแต่ สลัก ปักพังของหินเก่าๆเหมือนอยุธยา แต่เขากำลังรัฐบาลอินเดียกำลังจะใช้นาลันทาเป็น ที่ศึกษาวิจัย เรื่องการใช้ธรรมะที่จะกลับมาช่วยโลกอย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องที่ เราก็ไปอนุโมทนาต่อรัฐบาลอินเดียซึ่งตอนนี้ในอินเดียเนี่ยก็มีฮินดูซึ่งเป็นรากฐานเดียวกับพุทธแต่ว่าพุทธเจ้าเนี่ยกระเด็นออกมาไกลตรงที่ว่ามนุษย์พ้นทุกข์ได้ด้วยการพึ่งตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการอ้อนวอนขอ พวกเราก็มีหน้าที่ที่จะพัฒนาตัวเราตามคำสอนของพระองค์แล้วก็ให้เห็นว่าสิ่งที่พระองค์สอนนั้นเนี่ยมันพิสูจน์ได้ด้วยตัวเรา เวลาที่เรามาปฏิบัติธรรมเราก็จะรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เราจะต้องพึ่งตัวเองให้ไปถึงที่สุดที่ศักยภาพที่มนุษย์คนหนึ่งจะไปถึงให้ได้ ไม่ใช่คนอื่น เราเนี่ยแหละจะเป็นบุคคลที่ไม่ทำให้ศาสนาเสื่อมในตัวเราซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราพ้นทุกข์ได้จริงก็แสดงว่าพระธรรมคำสั่งสอนนั้นศักดิ์สิทธิ์จริง พระธรรมจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลยถ้าเราไม่เอามาใช้ แต่ธรรมะจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อใช้จริง ถ้าใช้จริงเห็นผลจริงมันก็ศักดิ์สิทธิ์ตรงที่มันเห็นผล คำว่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งใดก็ตามที่เรานำมาใช้แล้วสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์ได้จริงสิ่งนั้นมันก็ศักดิ์สิทธิ์จริงถูกไหม อย่างแม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าพระบรมสารีริกธาตุที่มาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เพราะแม่รู้ว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยทำให้เราระลึกถึงความตายทุกวันเลย เป็นการเจริญมรณานุสติแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเราจากที่ไร้สาระเป็นคนที่ระวังมากขึ้นที่จะใช้ชีวิตในแต่ละขณะที่ตายไปอย่างคนที่ไม่ตายทั้งเป็นแล้วก็ทำงานอย่างหนักแต่ว่าไม่ตายในงานคือหมายถึงว่าไม่ทำไป ขุ่นมัวไปแต่ว่ามีลักษณะของการที่จะเคารพงานเคารพใจเราก็เคารพงานของเรา แล้ว สิ่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ในการปฏิบัติของเรานั่นคำว่าศักดิ์สิทธิ์ต้องมีผลคือการใช้สิ่งนั้นเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้เป็นไปเพื่อความก้าวหน้ามากขึ้นได้จริง งั้นธรรมะก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงถ้าหนูบอกว่ามาศึกษาธรรมแล้วธรรมมันทำให้เราเนี่ย ไม่มักง่ายไม่ประมาทไม่เป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งก็แสดงว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนนิสัยเราได้จริงถูกไหมคะ ถ้ามันเปลี่ยนนิสัยเราได้จริงเราต้องดีขึ้นสิ หรือเราดีอยู่แล้วที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็ต้องการแก้ไขตัวเราทั้งนั้นใช่ไหมคะ ทีนี้เอามาตอบคำถามก่อน จะลองดูซิคำถามจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่า เรียนปฏิจจสมุปบาทแล้ว ลองดูนะคะ หนูเป็นคนจริงจังขยันแต่หนูมักจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ทำอย่างไรจึงจะมีอารมณ์ที่คงที่ไม่ขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งหนูก็เข้าใจคนรอบข้างแต่หลายๆครั้งหนูก็รับการกระทำของคนรอบข้างไม่ได้จึงทำให้หนูทุกข์อยู่บ่อยๆขอคุณแม่โปรดแนะนำด้วยว่าปัจจุบันหนูสับสนและทุกข์มากหลายๆครั้งหนูอยากประชดตัวเองลงโทษตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายหนูทุกข์มากนอนไม่หลับทุกคืน พอมาเจอคำว่าด้วยการฆ่าตัวตายแม่ก็ชัก ตอนแรกก็ว่าจะตอบแบบเป็นนัยยะที่จะให้ไปคิดเองอาการอย่างนี้ก็ส่งสัญญาณว่ามันจะยังไม่มีจิตที่ควรกับการงานถ้าจะสอนอะไรไปก็ยากที่จะปฏิบัติได้เองวิธีการแนะนำก็คือว่า 1. ต้องพยายามหาเพื่อน อย่าไปอยู่คนเดียวเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยมันอาจจะขณะจิตเดียวเขาบอกคนที่คิดฆ่าตัวตายเนี่ยมันเหมือนคนที่มีน้ำอยู่แก้วหนึ่ง และไอ้ความคิดที่จะตายจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันค่อยๆเติมเข้าไปในน้ำแก้วนั้นนะคะ มันจะยังไม่ตายในน้ำเวลาที่แก้วมันยังพร่องอยู่ แต่มันจะถึงครั้งสุดท้ายที่คิดแล้วน้ำหยดนั้นเนี่ยมันหยดลงไปในแก้วแล้วเป็นหยดเดียวที่ตกลงไปแล้วน้ำมันล้นพอดี ฉะนั้นถ้าเราสะสมความคิดที่แบบเราทุกข์มากเราอยากฆ่าตัวตายอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะวันหนึ่งฆ่าตัวตายงั้นตอนนี้ต้องหาเพื่อนก่อนเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือต้องมาทำให้ชีวิตมีประโยชน์แล้วก็หาคุณค่าในการที่จะใช้ศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่กับใครก็ได้ที่เราเห็นว่าต้องการและจำเป็น ถ้าเราเป็นคนที่แบบหลงอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงวูบวูบวาบอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเหมือนคนที่เหนื่อยเหวี่ยงโยนทางจิตเนี่ยมันจะเหนื่อย เหนื่อยแล้วมันแบบประเภท หลงทางไปเลย มันไม่ใช่เหนื่อยแล้วหยุดดูอ่ะ มันเหนื่อยแล้วประชดเนี่ยหลงทางไปเลย แล้วก็ไปคิดว่าวิธีการอื่นที่ไปประชดเนี่ยมันสะใจมันก็คือการพยาบาทกับตัวเองอันนี้ต้องระวังแม่ก็ให้คำแนะนำว่าอย่าหยุดแค่เพียงเขียนคำถามนี้มาก็มาคุยกับคณะแม่ชีซึ่งจะได้ถามละเอียดว่าพื้นนิสัยเป็นยังไงอยู่ในวัฒนธรรมของการเป็นอยู่อย่างไรเผื่อเราจะได้มองในการช่วยเหลือได้ลึกขึ้นนะคะคนนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องเข้ามาหาเลยนะ ท่านคิดอย่างไรกับการกระทำของพระเวสสันดรและ สิ่งที่พุทธศาสนิกชนนับถือในตัวพระเวสสันดรคืออะไรคะอะไรคือตัวอย่างที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีในตัวพระเวสสันดรและการที่ไปฟัง เทศน์ ครบกี่กัน เท่านี้แล้วจะขึ้นสวรรค์มันคืออะไร อันนี้คงจะเป็นเรื่องของเทศมหาชาติใช่ไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระชาติมา10พระชาติที่จะต้องบำเพ็ญบารมีในลักษณะต่างๆ พระเวสสันดรเนี่ยเป็นบารมีในขั้นตอนของการให้ สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตั้งแต่วัตถุ ม้าสมบัติ ให้เมียให้ลูกคือให้จนกระทั่ง คนรับเนี่ยรู้สึกได้ว่าการให้นี้มันเป็นการ ลองใจ ว่าพระเวสสันดรเนี่ยเสียสละจริงๆจึงเอาทุกอย่างเนี่ยกลับมาคืน แต่ใน คำถามที่ถามว่าเราจะเคารพอะไรในพระเวสสันดร แม่มองว่า สิ่งที่น่าจะศึกษาจาก ความ เสียสละของพระเวสสันดรก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีการให้ก็จริง แต่การให้นั้นก็มีปัญญาซ่อนอยู่ด้วย เช่น ถ้าจะให้ลูกกับชูชก นะคะ ก็วางแผนให้ชูชกเนี่ยกลับเข้าไปหา ปู่ย่าตายายของ ลูกตัวเองก็คือมีวิธีการที่จะให้ปัญญาไปกับการให้ด้วยคือหลายคนอาจจะบอกว่าไม่รักลูกรักเมียหรือถึงได้ให้ แต่การเสียสละของพระเวสสันดรเนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยสามารถเข้าถึงการบำเพ็ญในขั้นของการ เสียสละของรักของชอบใจที่ตัวเองมีอยู่ได้ แล้วก็ให้สังเกตการให้นั้นก็มีนัยยะแอบแฝง เป็นการให้ที่แบบไม่ได้จะเอาแต่ประโยชน์ตนแต่คำนึงถึงบุคคลที่ถูกเสียสละออกไปเนี่ยก็จะได้รับการดูแล เป็นการฝากฝังนะคะนี่ก็ ไม่ต้องเล่าเรื่องละเอียดเพราะว่าแม่มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เราหาอ่านได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่ถามว่าคบกี่กันแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ถ้าบอกว่าสวรรค์ก็คือความสบายใจที่ได้นั่งฟังเทศมหาชาตินะมันก็คือการสวรรค์ที่ได้จากการฟังแต่ถ้าเผื่อฟังแล้วเนี่ย ไตร่ตรองใคร่ครวญจนกระทั่งสามารถที่จะเป็นบุคคลที่ ใช้การฟังนั้นเนี่ยไม่ทำให้กิเลสเกิดขึ้นมาได้เลย มันก็ฟังอยู่เหนือสวรรค์นะ หลุดจากสวรรค์ซะด้วยซ้ำนะคะอย่าเอาแค่สวรรค์เลยสวรรค์มันก็คือแค่อะไรสบายๆง่ายๆ ประเภท นึกก็มา คือนึกแล้วมันก็มาแต่ว่า บางอย่างถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราได้ทำแล้วมันมาเนี่ยมันจะเกิดความ พึ่งตัวเองได้มากกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราต้องตีความให้เป็นสวรรค์มันเป็นเรื่องของการอยู่อย่างทางอีกทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ใช่ทางก็คือมันปรนเปรอ เป็นคำถามสั้นๆว่าไม่เข้าใจหลาน น้อยใจคนรอบข้าง หลานเอาแต่เล่นเกม ไม่เข้าใจคุณย่าสอนเวลาทำงานเพื่อนก็ไม่เข้าใจน้อยใจเขียนแบบนี้ค่ะ ต้องฝึกเป็นคนอ่านลายมือและอ่านนิสัยคนถาม ถึงจะตอบได้ คุณย่าอาจจะเป็นคนที่พูดกับหลานไม่รู้เรื่อง แล้วก็ในขณะที่สื่อสารกับหลานไม่รู้เรื่องหลานก็ไปสนใจการเล่นเกมก็รู้สึกเป็นคนขี้น้อยใจอยู่เพราะขึ้นต้นก็ว่าไม่เข้าใจหลานน้อยใจคนรอบข้างแล้วก็สุดท้ายประโยคสุดท้ายก็เวลาทำงานเพื่อนไม่เข้าใจก็น้อยใจ คนน้อยใจเนี่ยมาจากอะไร ขี้น้อยใจมาจากกิเลสตัวไหน ฮะ อ้าวถ้าเราไม่เห็นรากเหง้าของไอ้พื้นฐานของกิเลสเราก็เอาออกยากนะใครเคยเป็นคนน้อยใจยกมือขึ้นสิ เอาแล้วน้อยใจด้วยเหรอลูก แล้วรู้ไหมว่าน้อยใจมันมาจากอะไร มาจากการปรุงแต่งอย่างมีอวิชชาไหมคะ หัวเราะเนี่ยคือขำนะคือเราก็พูดปฏิจจสมุปบาทจนแบบเหนื่อยไปแล้วอะ น้อยใจเป็นทุกข์ไหม เพลินอยู่ในทุกขเวทนาที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง มีภาวะแห่งความหลงอารมณ์ หรือบางทีก็ ปรุงแต่งฟุ้งซ่านถ้าจนตัวเองเนี่ย ชอบไปเปรียบเทียบแล้วก็เห็นตัวเองด้อยค่ากว่าก็เก็บความเช่นหลานสนใจเกมมากกว่าสนใจเรา เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับความสนใจของหลานที่แบบมันให้ความสำคัญก็น้อยใจ คนอื่นไม่เข้าใจเราทำดีดีคนอื่นไม่เห็นว่าเราดีเราก็น้อยใจอาการอย่างเงี้ยเป็นโมหะนะเพราะฉะนั้นต้องฝึกอานาปานสติให้มากเจริญให้มากทำให้มากเพื่อให้อิกิเลสตัวเนี้ยมันเปลี่ยนจากการนั่งน้อยใจมาเป็นความเข้าใจตัวเอง เปลี่ยนน้อยใจมาเป็นเข้าใจตัวเองซะก่อนถ้าเข้าใจตัวเองได้ก็เข้าใจหลานได้เข้าใจเพื่อนที่มันไม่เข้าใจเราได้ว่าหลานเรามันมีพลังเยอะแล้วตอนนี้เนี่ยความสนใจของเด็กมันก็คือคอมพิวเตอร์ ถ้าเผื่อเราคุยกับหลานดีๆว่าให้สนใจได้แต่เธอใช้คอมพิวเตอร์เพื่ออะไรเพื่อเสพความสนุกกับเพื่อความรู้เธอต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ถูกเอาสนุกสัก 30% เพื่อความรู้สัก 70% เธอมีเวลา1ชั่วโมงกับคอมพิวเตอร์ให้เธอเล่นเกมได้ 30% อีก 70% เธอต้องค้นคว้าหาความรู้ในห้องสมุด เว็บไซต์ต่างๆที่น่าสนใจอย่างนี้ก็คือการสื่อสารนั่นเองแต่ถ้าห้ามปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่อยากคุยกับคนห้ามอะเด็กอะ มีเด็กคนไหนอยากคุยกับคนที่บอกแกยา แกยาทีไรฉันก็ทำทุกทีใช่ไหมคะ แต่ถ้าบอกว่าทำก็ได้แต่ว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์คนมีปัญญาแบ่งตัวเองให้เป็นหลานก็จะเริ่ม ใจกว้างนะคะก็เริ่มกลับมาหนึ่งแก้ตัวเราก่อนน้อยใจเนี่ยก็คือโมหะเพราะฉะนั้นต้องพยายามอย่าคิดปรุงแต่งอะไรที่ทำให้ตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครและเห็นตัวเองไม่มีคุณค่าก็จะน้อยใจไป แล้วก็สองเปิดใจให้กว้างแล้ววางอคติวางความน้อยใจแล้วก็เข้าไปศึกษาสิ่งที่หลานสนใจแล้วก็ให้คำแนะนำกับสิ่งที่เขาสนใจนั้นโดยให้เขาแบ่งเวลากับสิ่งที่เขาสนใจนั้นให้ดีแล้วเราจะได้หลานเอาไว้คุย ชอบให้คนห้ามไม่ให้เล่นคอมพิวเตอร์ไหม เล่นคอมพิวเตอร์หรือเปล่า เล่น เป็นบางครั้งแล้วเล่นคอมพิวเตอร์ยังไงลูก เล่นอะไร เล่นเกมตลอดเวลาเลยไหมคะที่เปิดคอมพิวเตอร์ ใช้คอมพิวเตอร์นอกจากเล่นเกมแล้วเล่นอะไรอีก ดูหนังนอกจากดูหนังแล้วอะไรอีก แค่นั้นแสดงว่ามันเสพ 100% แสดงว่าเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือเสพความสนุก 100% เคยใช้คอมพิวเตอร์ค้นคว้าหาอะไรบ้างไหมคะ กี่เปอร์เซ็นต์ ยังน้อยอยู่ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อย ค้นคว้าให้มากเปิดคอมพิวเตอร์แล้วต้องคิดว่าคอมพิวเตอร์เป็นคลังสมอง หาประโยชน์ให้มากกว่าแค่การ สนุกนะลูกนะจ้ะโอ้ยตายว่าง่ายทำหรือเปล่าไม่รู้ ดิฉันกำลังจะไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะตลอดระยะเวลาตั้งแต่เด็กจนโตดิฉันเป็นเด็กที่ขยันและตั้งใจเรียนมากจนบางครั้งหลายครั้งมีความเครียดจากการเรียนมากดิฉันอยากจะขอให้คุณแม่ช่วยกรุณาแนะนำดิฉันใน2ข้อได้ไหมคะ 1. จะมีวิธีการคิดอย่างไร ไม่ให้มีความเครียดในการเรียนและการอ่านหนังสือ 2. จะมีวิธีการคิดอย่างไรไม่ให้มีความคาดหวังในเป้าหมายของชีวิตมากจนเกินไป ถามว่ามีวิธีการคิดอย่างไรที่จะไม่ให้เครียดเนี่ย แม่ว่าไม่ได้ เธอต้องฝึกที่จะมีการปฏิบัติที่จะไม่ให้ความเครียดเกิดขึ้น เช่นเธอต้องถามตัวเองว่าเธอเรียนเพื่ออะไร ถ้าตัวเองเนี่ยตอบได้ว่าเราเรียนเพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะพึ่งตัวเอง แล้วก็ มีชีวิตที่ทุกข์น้อยลง เราก็จะดูว่าเป้าหมายของการเรียนเนี่ยมันต้องประคองความสุขในขณะที่เรียนแม่ยกตัวอย่างแม่มีด็อกเตอร์คนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ตอนที่เธอจะเข้าด็อกเตอร์เธอมาปฏิบัติที่เนี่ยเป็นสาวิการุ่นแรกเลยเดินจงกรมเนี่ยเดินแต่จะเอาด็อกเตอร์เนี่ย ไมเกรนขึ้นเลย แม่บอกเธอต้องเดินอย่างมีความสุขที่ได้เดินส่วนเธอจะเป็นด็อกเตอร์ได้หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสุขที่เธอเดินตรงนี้ถ้าเธอเดินเรียนด็อกเตอร์ไปแบบเดินไปเครียดไปเพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นด็อกเตอร์เนี่ยถึงเธอจะได้ด็อกเตอร์เธอก็ได้ความทุกข์ไปด้วย ต้องเลือกเอา คือจะเอาความสำเร็จในการเรียนหรือจะรักษาความสุขในขณะที่ได้เรียนต้องเลือกเอาว่าอะไรคือเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคิดอย่างไรที่จะให้ความเครียดในการเรียนและการอ่านหนังสือไม่เกิดขึ้นถ้าเธอยังคาดหวังว่าเธอจะต้องทำให้ได้ทำให้ได้เธอก็เครียดอยู่นั่นแหละแต่ขอให้เธอทำอย่างเต็มที่ในการที่จะจัดเตรียมตารางการวางแผนการทำงานจัดเวลาให้ดีหาโอกาสในการถ้าเรื่องใดไม่รู้ก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากผู้รู้ต่างๆให้มากเนี่ยมันก็จะเกิดความพอใจในเหตุ ถ้าทำเหตุอย่างเต็มที่ก็ปล่อยวางในผลได้นะคะ ส่วนบอกว่าคิดอย่างไรที่จะไม่ให้ความคาดหวังในเป้าหมายซึ่งอันนี้สำคัญ จงคาดหวังในเป้าหมายเถอะแม่ไม่อยากว่าไม่ให้คาดหวังละมันดูสวนกระแสแต่ต้องตรวจสอบว่าอะไรคือเป้าหมาย เราหวังได้แต่เราต้องดูกันว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ถ้าเราบอกว่า ด็อกเตอร์เป็นเป้าหมาย เราก็อาจจะเครียดตอนที่ได้ด็อกเตอร์แต่ถ้าบอกความสุขเป็นเป้าหมายเธอก็พยายามประคองความสุขเธอทุกขณะเลยแล้วด็อกเตอร์เป็นของแถม เธอก็ต้องหวังว่าอะไรเป็นเป้าหมายจะไปบอกว่าชีวิตไม่มีเป้าหมายชีวิตมันก็ต้องมีเป้าแต่ถ้าเธอบอกว่าเงินเป็นเป้าหมายเธอก็จะหาแต่เงิน ถ้าเธอบอกว่าด็อกเตอร์เป็นเป้าหมายเธอก็จะทิ้งชีวิตก่อนที่จะเป็นด็อกเตอร์ไปกับความเครียดแต่ถ้าเธอบอกว่าปัจจุบันขณะคือเป้าหมายที่จะต้องรักษาความสุขเธอก็จะเป็นด็อกเตอร์อย่างที่มีความสุขในปัจจุบันขณะและไอ้ประกาศนียบัตรของการเป็นด็อกเตอร์เนี่ยมันจะได้มาเพราะไอ้ความสุขอันนี้แหละ ต้องมองว่าอะไรคือเป้าหมายในชีวิตอย่างนี้พอเข้าใจนะคะ ทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวกลับมาที่คำถามมีเวลาอยู่อีกสัก9 นาทีที่บอกว่าจะทำยังไงจะพูดกับเด็กจะพูดกับผู้สูงอายุ มันมีวิธีการอย่างหนึ่งเช่นถ้าเราถูกเลี้ยงมาในฐานะที่เราเป็นผู้น้อยไอ้ผู้น้อยที่ผู้ใหญ่ไม่ศรัทธาในการฟังเนี่ยมันก็ยากอย่างเช่นหลานจะพูดกับยายเนี่ยบางทียายก็บอกว่าฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย บางทีต้องไปหาบุคคลที่สาม ต้องมีวิธีการต้องไปหาบุคคลที่สามเช่นใครที่พูดกับ ผู้สูงอายุแล้วท่านฟัง หนูเข้าไปหาบุคคลที่สามนี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง คืออย่าไปแบบเราก็โอ้ ไม่เคยเป็นที่ศรัทธาของท่านเลย หน้าก็วิตกจริตใช่จะไปสอนให้เขาไม่วิตกจริตมันก็ยากถูกไหมคะเพราะฉะนั้น พอเราอ้าปากพูดเราก็หงุดหงิดกับการพูดแม่น่ะไม่ฟังนู้นเลยมันจะไปฟังยังไงก็ในเมื่อมันเอาอารมณ์ไปเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้หรอก ก็ไปหาบุคคลที่สาม เข้าไปหาใครสักคนนึงที่เขาฟังแล้วน้องเหมือนกันสังเกตให้ได้ว่าน้องเนี่ยจะพูดกับมันเวลาไหนมันรู้เรื่องที่สุด คือเขาเรียกเราต้องฝึกสังเกตบุคคลที่เราจะเข้าไปสื่อสารด้วยโดยใช้หลักการคือเวลาไหนโอกาสไหนที่ใจเธอหงายที่สุดจริงไหมคะเหมือนอย่างนี้เธอมาเรียนเนี่ยแม่ก็ยัดเยียดอยากจะสอนปฏิจจสมุปบาทบ้างไม่สนใจเลยคนข้างหน้ามันจะเป็นภาชนะหงายไหมสอนอย่างเดียวเพราะมันดีหรือว่าดีถามว่าได้ประโยชน์ไหม ไม่ได้ประโยชน์หรอก มันเหมือนกะลาคว่ำอยู่แล้วบอกอยากให้เอาน้ำราดไปได้น้ำไหม สิ่งที่ทำก็คือต้องหงายกะลาก่อนน่ะ แล้วเทน้ำใส่มันถึงจะได้น้ำ ฉะนั้นก็ต้องใช้ศิลปะในการเฝ้าสังเกตดูว่าจะพูดกับน้องยังไงแล้วดูว่าจะหาบุคคลที่สามกับผู้ใหญ่ยังไง แล้วเราเป็นคนคอยเชื่อมคอยประคองอยู่ตลอดเวลาคือไม่ต้องไปตัดสินถูกผิดแกไม่ฟังฉันแล้วก็ไปใช้อารมณ์กับสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้เลยเด็กเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการมากไปกว่าสิ่งที่เขาคิดว่าถ้าเขาทำแล้วเนี่ย สมมุติว่าเขาบอกเขาใช้คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย เขามีความสุข ดีกว่าที่เขาจะไปทำอย่างอื่นไหมสมมุตินะคะ เราก็ถามเขาว่า ถ้าการเรียนของเขามันตก และเขาก็อยู่กับเกมคอมพิวเตอร์ ถ้าเธออยากจะเป็นคนคิดสร้างเกมเลยเนี่ยเธอไม่ใช่แค่ผู้เล่นเกมนะ เธอต้องการการสนับสนุนอะไรจากพี่ คือเด็กบางคนเนี่ย มันอัจฉริยะมากเลยนะคะมันเล่นเกมซะจนมันเป็นคนเขียนเกมเองอะ คืออย่าไปดูถูกก็ไปดูมันหน่อยส่งเสริมมันให้ถูกต้องอะ ถ้ามันบอกมันคิดอย่างเงี้ยมันคิดเกมอย่างนี้ได้มีหลายคนนะคะที่ในที่สุดแล้วอายุน้อยมากเลยค่ะ แต่มันอยู่กับคอมพิวเตอร์มากจนไอ้นี่มันขายโปรแกรมคอมพิวเตอร์มันทีหนึ่งรวยไปเลย20 ล้าน100 ล้านแต่อย่างนี้ก็มีเลยก็มีเหมือนกันเธอก็ต้องดู ก็ต้องไปดูก่อนไปดูตามความไม่ใช่ว่าคอมพิวเตอร์มันจะเป็นเรื่องเลวซะเสมอส่งเสริมให้ถูกทางหรอกเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราให้เด็กเนี่ยสามารถจัดโปรแกรมอะไรได้ในสิ่งที่เขาถนัดเนี่ยถ้าโปรแกรมนั้นมันเป็นไปในทางสร้างสรรค์ได้นะคะคนสร้างมันก็ต้องได้ละจริงไหมเพราะมันคิดเพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์ก็ไปส่งเสริมกันให้ถูก นี่ก็เป็นทั้งหมดของ วันนี้
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ